สลามจ้า รอวาเองจ้า วันนี้นะคะ รอวากลับมาอีกแล้วนะคะ กลับมากับเมนูบ้านๆเมนูพื้นบ้านของคน3จังหวัดชายแดนใต้รุมอกิตอนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ รอวาก็จะมาทำเมนูที่รอวาโปรดปรานอีกเมนูหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มันก็ยังอยู่ในช่วงฤดูกาลของมันด้วยนะคะ เมนูที่เราจะทำวันนี้นั่นก็คือ น้ำพริกมะม่วงเบาปลาเค็ม หรือที่บ้านเราภาษามลายูเรียกว่าซามาปาอิแกคือเองนั่นเองค่ะเพื่อนๆ คือช่วงนี้นะคะยังอยู่ในฤดูกาลของ ที่เขาออกผลนะคะมะม่วงเบานะคะ คือทางภาคใต้ตอนบนอาจจะหมดไปแล้วแต่สามจังหวัดชายแดนใต้เพิ่งออกนะคะ ตอนนี้แบบยังอยู่ในช่วงที่แบบน่าเก็บเกี่ยวมากเลยค่ะคุณมันไม่แก่เกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปกำลังดีนะคะเอาละค่ะน้ำพริกมะม่วงเบานะคะ ก็มีส่วนประกอบดังนี้นะคะ ที่ขาดไม่ได้คือมะม่วงเบานะคะ แล้วก็ หอมใหญ่นะคะ แล้วก็ กระเทียมพริกขี้หนู แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ปลาเค็มนั่นเองค่ะ ถึงได้ชื่อว่า น้ำพริกมะม่วงเบาปลาเค็มนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่เราจะนำไปทำเลยนะคะ นั่นก็คือเอาปลาเค็มไปย่างนะคะ คือปลาเค็มเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือปลาเค็มเนี่ยค่ะ เป็นตัวแทนของกะปินะคะ น้ำพริกมะม่วงเบาบ้านเรานะคะ เราจะไม่ใส่กะปินะคะ เราจะใส่ปลาเค็มย่างนี่แหละค่ะ คือมันแทนกะปิ คือมันจะอร่อยมากเลยค่ะคุณถ้าใส่กะปิมันจะไม่ได้รสชาติของคน3จังหวัดชายแดนใต้บ้านเราเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ปิ้งไปเรื่อยๆนะคะ ก็ต้องใช้ปริมาณเยอะนะคะวันนี้เราจะใช้มะม่วงประมาณ3ลูกนะคะ ใช้ปลาเค็มประมาณ8ตัวนะจ๊ะ อันนี้เป็นปลาเค็มที่เราแบบซื้อที่เขาควักไส้อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ <coughs> ปลาเค็มย่างก็จะย่างประมาณนี้นะคะ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ หลังจากย่างปลาเค็มเสร็จนะคะ เราก็จะมาปอกมะม่วงเบานะคะ มะม่วงเบาเราของเราก็ต้องปอกนะคะ ไม่เอานะคะ ไม่ปอกนะคะ ไม่อร่อยนะคะ ปอกเสร็จเราก็สับเลยค่ะ สับธรรมดานี่แหละค่ะ ไก่กานี่นะคะ ไม่ต้อง เลิศหรูอะไรมากมายนะคะ สับให้มันเละยังไงเราก็ต้องไปตำอยู่ดีนะจ๊ะ หลังจากที่ปอกแล้วก็หั่นเสร็จนะคะ เราก็จะเอาตัวมะม่วงเบาเนี่ยนะคะ เป็นตัวแรกเลยนะคะ มาตำนะคะ
Kita takut nampak, duk nampak. Kuat tak ada berjang dalam lagu ni.
พอตำได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวเนื้อปลาเค็ม เอาเฉพาะเนื้อนะคะ แกะเอาเนื้อปลาเค็มใส่ลงไปนะคะ คือมะม่วงเบาอย่าตำให้มันละเอียดเกินไปนะคะ พอแหลกก็พอแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นนะคะ จะใส่ตัวเนื้อปลาเค็มให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตำไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ตำปลาเค็มกับมะม่วงก่อนนะคะ เพราะว่าปลาเค็มค่อนข้างที่จะตำยากนิดนึง เพราะว่าผ่านการย่างมาแล้วนะคะ พอตำตัวเนื้อมะม่วงเบานะคะ กับเนื้อปลาเค็มแหลกได้ที่นะคะ เราก็จะหั่นตัวหอมหัวใหญ่นะคะ ใส่ลงไปทั้งหัวเลยนะคะ คือเคล็ดลับของแม่เรานะคะ จะไม่ใส่หอมแดงจะใส่แค่หอมหัวใหญ่ เพราะว่ามันจะอร่อยเหมาะกับน้ำพริกมะม่วงเบาปลาเค็มนะคะ ถ้าใส่หอมหัวใหญ่มันจะรสชาติแบบอีกแบบหนึ่งนะคะ ไม่อร่อยเท่ากับหอมหัวใหญ่นะคะ พอตำแหลกได้ที่นะคะ เราก็จะใส่ ตัว พริกขี้หนูของเรานะคะ ตัวน้ำพริกมะม่วงเบานะคะ เขาจะไม่ค่อยใส่พริกเยอะเท่าไหร่นะคะ เขาเน้นรสชาติเปรี้ยวของมะม่วงเบานะคะ ครั้งนี้นะคะเราจะใส่ตัวพริกขี้หนูนะคะ ประมาณ 55 เม็ดนะคะ ต่อมะม่วง 3 ลูกนะคะ แล้วก็ใส่ตัวเนื้อปลาทูต้มเค็มด้วยนะคะคุณเพื่อเพิ่มความอร่อยนะคะ คือปลาทูต้มเค็มเนี่ยค่ะ เขาจะใส่คือสามารถทำแบบ เขาจะใส่ ส้มแขกเกลือแล้วก็น้ำตาลนะคะ คือ สูตรต้มเค็มนี้สามารถนำไปทำเป็น ปลาป่นสำหรับ ข้าวยำแล้วก็ทำเป็นน้ำยาขนมจีนกะทิของคน3จังหวัดนะคะ เอาละค่ะ พอตำใส่พริกเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่ตามด้วย น้ำตาลปี๊บนะคะ เขาบอกว่าใส่น้ำตาลปี๊บจะอร่อยกว่า ใส่น้ำตาลทรายอะไรแบบนี้ ถ้าไม่มีน้ำตาลปี๊บใส่น้ำตาลแว่นก็ได้นะคะ แค่นี้นะคะเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือน้ำปลาอะไรไม่ต้องนะคะกะปิก็ไม่ต้องนะคะ เพราะว่าทั้งน้ำปลาแล้วก็กะปินะคะ เราได้มาจากปลาเค็มแล้วนะคะคุณรสชาติมันได้อยู่แล้วนะคะ แค่นี้เองค่ะ ส่วนผสมก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายแถมยังอร่อยด้วยค่ะ ถ้าไม่เชื่อต้องลองไปทำดู แล้วถ้าใครลองไปทำดู ช่วยมาคอมเมนต์บอกเลยนะคะ ว่าได้รสชาติอร่อยถูกปากคุณไหมคะ ประมาณนี้ค่ะคุณ
น้ำพริกมะม่วงเบาของเราวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เรากินคู่กับผักเครื่องเคียงผักพื้นบ้านนะคะ อย่างแรกเลยนะคะที่มีนะคะที่เรากินด้วยวันนี้นะคะ ก็คือใบมันปูนะคะ ตามด้วยยอดชะอมนะคะ แล้วก็ ใบสามะสึยอดสามะสึกานะคะ แล้วก็ผักกูดที่เราลวกแล้วนะคะ แล้วก็นี่เป็นลูกเนียงเพาะนะคะ เนี่ยค่ะที่เราผ่านการเพาะมาแล้วนะคะ มันจะกรอบอร่อยนะคะ ถ้ามันแก่นะคะ เราก็จะเอาไปเพาะนะคะ แล้วมันจะได้ ลูกที่แบบกรอบอร่อยนะคะ นี่ก็เป็นลูกเนียงนกนะคะ ที่ยังอ่อนอยู่นะคะ นี่นะคะ ฝักของมันก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ
สุดท้ายนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่แวะเข้ามาติดตามชม Rowa Story นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ and share แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้รอวาด้วยค่ะ แล้วพบเจอกันใหม่กับเมนูบ้านๆของ Rowa Story นะคะ